เราจะบอกว่าเรา follow up เทคโนโลยีมาทางเส้นบะหมี่ล้วนๆ รู้ลึกถึงโมเลกุลของบะหมี่เลยทีเดียว จริงๆมันเป็น base ทงคตสึครับแต่ว่ามันมี
อ่ะ ใส่แสบแสบลงไป
นะ อันนี้ไม่ใช่ครับน้ำมันเครื่องเก่า ใครถ่ายนี่ผมขอ
คือมันส่วนผสมมันอะไรอะพี่
มันเป็นน้ำซุปลับของร้านเราครับ
อันนี้คือบอกไม่ได้เราบอกไม่ได้เพราะ
อ่า secret secret อ่า
ว่าแต่ถ้าที่อื่นอร่อยของเราต้องเรียกว่าอะไร
โอ้ยอร่อยมากเฮ้ยคำแรกติดใจ
เอ้ ย ทำต่อไป
คำที่สองติดเตียง
เอ้ย สวัสดีคนดูทุกคนครับผมอยู่ที่ท้ายซอยแฮปปี้แลนด์มีร้านราเมงร้านหนึ่งเขาบอกว่าโห detail เยอะแยะมากเลยนะฮะเปิดก็ไม่เป็นเวลา story เยอะเลยเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วที่สำคัญราคาประหยัดด้วยแล้วก็ถูกด้วยนะเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับไปดูอาหารเขาว่าน่ากินยังไงไปดูกันครับไป อ่ะเข้ามาข้างในครับบรรยากาศคือต้องบอกว่าบ้านจริงๆเจ้าของร้านแบบติดอ่ะเออติด
เจ้าของร้านนี่ไม่ธรรมดาเพราะว่าเขาเป็นแบบนักวิทยาศาสตร์
เป็นไง จริงเหรอคือยังไงเจ้าของร้านเป็นนักวิทยาศาสตร์
จริง คือเขาศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเส้นเรื่องแบบ
จริงป่ะให้เขามาพูดไหมเอาพี่พี่มานี่หน่อยเดี๋ยวพี่อันนี้พี่เป็นเจ้าของร้านใช่ไหม
ที่ยก เออให้เขามาพูด
ใช่ครับ
อันนี้ใครให้จ้างพี่เป็นเจ้าของร้านครับ
ไม่จ้างเลยครับ
อ๋อไม่จ้างเนอะโอเค
เอาประสบการณ์ล้วนๆเลยครับครับครับ
เอาสวัสดีแล้วพี่สวัสดี ร้านนี้ชื่อว่าร้าน
kinzen ramen ครับผม ก็คือเดิมเราไปเรียนที่ญี่ปุ่นเกี่ยวกับเทคโนโลยีแป้งข้าวสาลีพอกลับมาเสร็จปุ๊บเราก็ไปทำงานในโรงงานบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแห่งหนึ่งเราจะบอกว่าเรา
ครับ ครับ
follow up เทคโนโลยีมาทางเส้นบะหมี่ล้วนๆรู้ลึกถึงโมเลกุลของบะหมี่เลยทีเดียวว่าบะหมี่มันคือทำมาอย่างไงใช้วัตถุดิบอะไรมีปฏิกิริยาเคมีอะไรที่ mix เป็นแป้งขึ้นมาแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำยังไงจะให้แป้งอร่อยขึ้นอายุเรามากขึ้นเราไม่อยากจะใช้สารเคมีแล้วเพราะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยในเมื่อเราเป็น
ครับพี่
technician ทางด้านนี้เราต้องหลุดพ้นภาระจากสารเคมีเราไม่ใช้แล้วสารเคมีใช่สาร
คือคือเป็นบะหมี่ไร้สาร
ไร้สารเลยครับสารอาหารเราก็ไม่มีแล้วตอนนี้อ๋อไม่ใช่ครับหยอกหยอกหยอกอันนี้ไม่จริงอันนี้ไม่จริงไม่ใช่คือ
ไร้สาร อ๋อ <laughs> บอกเล่นเลยนะเห็นไหม
คือเราเองเราก็ไม่อยากกินอ่ะเราจะทำให้คนอื่นกินทำไมอ่ะอันนี้คืออันนี้
เรากินอะไรเราก็อยากให้คนอื่นกินของดีๆเด่นๆร้านนี้
ใช่ครับใช่ครับอันนี้คือเรื่องจริงเหรอ อ่าข้าวแกงกะหรี่ครับ
เขาบอกราเมนก็ดี
ราเมนโอเคแต่ว่าอันนี้เรามาหน้าแรกก่อน
อ่ะอ๋อมีหน้าแรก
อ่าข้าอ่ามีหน้าแรกอ่า
โอเค
เรื่อง
นั่นแหละ
เรื่องกะหรี่นี่ไว้ใจผม
โอ้
อ่างาน
บ่อยเลย
งานถนัดข้าวแกงกะหรี่หมูตุ๋นครับเนื้อตุ๋นโอเคเด็ดราเมงนี่เป็นราเมงน้ำซุปดำครับ
อ๋ออัน ราเมนน้ำซุป
ใช่น้ำซุปดำเป็นน้ำซุปดำที่เราคิดเองครับจริงๆมันเป็นเบสทงคตสึครับแต่ว่ามันมี
อืม อ่ะ ใส่แสบแสบลงไป
นะ อันนี้ไม่ใช่ครับน้ำมันเครื่องเก่า ใครถ่ายนี่ผมขอ
<laughs> คือมันส่วนผสมมันอะไรอะพี่
มันเป็นน้ำซุปลับของร้านเราครับ
อันนี้คือบอกไม่ได้เราบอกไม่ได้เพราะ
อ่า secret secret
ว่า ถ้าเราบอกปุ๊บเนี่ยมันจะไม่เป็นความลับแล้วใครจะไม่ไปกินร้านเขา
ไม่ใช่แล้วเราก็จำไม่ได้ด้วย หยอกหยอกครับจำได้ครับจำได้
ไม่รู้แต่ละวันทำไม่เหมือนกันนะ
ครับ
แล้วแต่แล้วแต่อ่ะอันนี้เอาด้วยอยากลองเพราะว่าพี่ผม
อ่าแล้วก็ราเมงแห้งอ่าราเมงแห้งผมได้รับแรงบันดาลใจมาจากบะหมี่เกาหลีก็คือจาจามยอน
จะจะอ่ะ
อ่าแต่บางอย่างที่ในรูปแบบของจาจามยอนเราไม่ชอบเราก็จะ
อืม
adapt ในส่วนที่เราชอบลงไป
อ๋อเราเราทำเพราะเราชอบอันนี้ดีเลย
เด็ดแน่นอนครับ แล้วอันนี้คือไม่มีในเมนูด้วย
ไม่มีในนี้
ไม่มีในนี้ครับ
เอาแล้วคนอยากจะกินทำไงไม่มีในนี้
ก็ก็อ่ะก็ต้องกระซิบนี่มากับรายการก็ซิบขอราเมงแห้งอ่าเรารู้ทันที
อ๋อ
อ่ อันจริงๆอันนี้คือเรื่องจริงนะผมไม่ใช่แกล้งพูดนะ
แล้วแล้วผมถามถ้าเขามาปุ๊บ
เฮ้ยนั่นส่งยาแล้วผมว่า
<laughs>
นั้น อันนั้นส่งเอแล้ว
โอ้ย
เด็ดๆก็เอาทาโกยากิอ่ะใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ อ่าอ่า
แต่ถ้าที่อื่นอร่อยของเราต้องเรียกว่าอะไร
โอ้ยอร่อยมากเฮ้ยคำแรกติดใจ
เอ้ ย ทำต่อไป
คำที่สองติดเตียง
เอ้ มาแล้วครับเมนูแรกครับราเมงน้ำดำพื้นฐานเขาก็จะเป็นเหมือนทงคัตสึนะเขาบอกว่าอย่าเพิ่งปรุงนะลองกินมันเป็น base original ของเขาก่อน อืมมันหอมมันมีความเผ็ดอยู่แล้วตัวเส้นที่เขาทำมานี่ครับเขาวิจัยเรื่องเส้นมาเยอะ
ลองดูครับ
อืมเออเส้นอร่อยคือเส้นเขามีความเหนียวนุ่มอร่อยเลยอร่อยเลย อืม
เขาทำเอง
ถ้าเปิดร้านเนี่ยเอาเส้นเขาไปทำอะไรได้เลยเพราะว่าร้านเขาในเส้นถือว่าอร่อยเลยครับ อือหือ อือหือ
อยากรู้ว่ามันมีความรู้สึกแบบใกล้เคียงกับพวกร้านที่เราไปกินที่ญี่ปุ่นบ้างไหม หรือว่ามันยังมีความเป็นสไตล์ไทยอยู่
แต่ละร้านแต่ละร้านนะครับราเมงเหมือนกันจริงบางทีอาจจะเป็นทงคัตสึเหมือนกันจริงแต่รสชาติก็ต่างกันนะเพราะฉะนั้นร้านนี้ก็ถือว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยแต่ผมชมเขาตรงตรงเส้นที่เขาบอกว่าเขาทำเส้นเขาอร่อยจริงครับมันมีความเหนียวนุ่มแล้วก็ไม่ได้เละไม่รู้ว่าด้วยเรื่องเวลาที่เขาลวกด้วยหรือเปล่ามันออกมาได้ดีนะครับน้ำก็ออกมาดีครับไม่ต้องปรุงแล้วก็หอม
น่าจะเป็นตัวแป้งเพราะว่าพี่ก็บอกว่า
ต่อไปครับ
เส้นมันคือแป้งสาลี
อืม
ใช่ครับเป็นแป้งสาลีแล้วก็ไม่มีสารเคมีด้วยครับเราตั้งใจทำจริงๆด้วยเทคโนโลยีญี่ปุ่นแท้ๆครับ
อืมนี่ข่าวพี่ทำเส้นส่งด้วยใช่ไหม
เราเหมือนตลาดลูกค้ามาซื้อของแล้วก็ไปทำโดยที่แบบลูกค้าอยากจะซื้อแค่เส้นอย่างเดียวหรือว่าอยากจะซื้อซอสด้วยซุปด้วยเรามีให้หมดครับ
ทำกินเองที่บ้านผมก็ซื้อ
ได้เลยครับได้เลยได้เลยครับได้เลย
ซอสได้ซื้อเส้นไปทำได้เลย ก็มาซื้อไปทำกินที่บ้านนะแต่ผมบอกเลยถ้ามาจริงๆแล้วมาที่ร้านเขาดีกว่าเพราะว่าให้เขาทำสูตรที่เขาคิดมาให้
ใช่ครับ
อันนี้ต้องคลุกปะต้องคลุก
ให้พี่ลองชิม คุกครับคุกครับบางขวางหรือคลองเปรมสะดวกก็เลือกเอาครับ
คนละคุกนะ
อ่าละครับเขาเธอยอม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 ื
อ มไม่ธรรมดาเชื่อผม
เส้นเราจะมีความแบบหนุบหนึบ ใช่แล้วเวลาแบบพอลูกค้าทานก็จะรู้สึกว่าเคี้ยวแบบมีความสนุกอยู่ในปากอ่ะ
ยืด อืมโอ้
มันจะใช่ครับ
อร่อยมากซอสเขา
แล้วก็จะออกเค็มหวานพอดี
อร่อยอร่อยเลย อันนี้มีความเค็มหวานแล้วกินแล้วมันอร่อยเลยไม่ต้องมาปรุงไม่ต้องมาอะไรเลยเฮ้ยอันนี้อร่อยจากใจผมนะ
ใช่ครับ ดีไหมครับพี่
ผมยังชอบกว่านี้เลยแต่ถามว่าไม่ใช่ว่านี้ไม่ดีอร่อยนะครับแต่หูแห้ง
ครับครับ ไม่แต่บางคนคือชอบบะบะหมี่แห้งก็จะอันนี้ก็โดนเลย
แต่ใครชอบกินที่มันมีรสชาติออกหวานหวานเค็มๆนิดนึงอ่ะผมว่าแห้งเขาอร่อยมาก อืม
ดีไหมครับ
ดีครับอืม
ตั้งใจจริงๆแล้วก็ทุกอย่างที่เราทำนี่คือเราทำด้วยแบบความตั้งใจจริงๆครับและราคาไม่แรงเลย
อืมอร่อย กี่บาท
หกสิบห้าบาท
อุ้ย
แล้วไข่เราก็เฟี้ยวหมูเราก็ดี
คุ้มนะ ยังไงครับ ไข่ไข่
ไข่เราก็เฟี้ยว
เอาไข่ไข่ต้มของเราดีงามครับ
อ๋อครับเนื้อไข่เฟี้ยวยังไงนะอะไร
เอ้ยคนเขาชอบกันใครๆเขาก็พูด
<laughs> อืม
นัวใช่ไหมพี่มันนัว
อร่อย
ครับลูกค้ามาทุกคนเราทำด้วยคุณภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ยิ่งกว่าคำว่าร้อยเพราะว่าคือคือคือเราสัมมาอาชีพเนาะผมผมอยากจะบอกว่าเมื่ออะไรก็ตามถ้าเกิดคุณไม่ทรยศต่ออาชีพตัวเองอะ
ชอบ อืม อืม ครับ
ลูกค้าไม่มีวันลืม อันนี้คือเรื่องจริงครับ
โอ้ยเขามีแนวคิดด้วยนะชอบมาก
ใช่ครับ มันคือดีมันคือนัว
มันคือดีครับมันคือดีจริงๆอันนี้ไม่ได้อวยนะไม่ได้เขามาอยู่ตรงนี้แล้วผมอวยอันอร่อยจริง
แล้วถ้าเกิดเขาไปอยู่ตรงเนี้ย
โอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ย
โอ้โห
มีกึ่งเซเว่นได้แม่ง
ผมสูญหลายใส่แล้ว
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
อ๋อไม่ใช่ครับแหมเราเราไม่ทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้วครับทำอาหารสำคัญที่สุดก็คือต้องสะอาด ไปครับอีกหนึ่งจานครับข้าวแกงกะหรี่โอเนไงชิมัสก็คืออันนี้คือข้าวแกงกะหรี่หมูตุ๋นครับ
ฮะ แปลว่าอะไรครับคำเมื่อกี้
โอเนไงชิมัสก็คือขอความกรุณาด้วยนะครับสูตรที่เราทำเครื่องแกงเองครับเราไม่ได้ใช้แกงก้อน กลิ่นแกงกะหรี่จะไม่ปื๊ดปื๊ดขึ้นมาแบบ
คือมันไม่ได้เด่นตัวเครื่องแกงอืม
อ่าเป็น curry powder ใช่
น่าจะอร่อยนะคือมันไม่ได้เผ็ดโดดไปขนาดนั้นแล้วก็มันมีความหอมที่แบบเฉพาะตัวของเขาอ่ะเออ
นัว อ่านัวนัวครับเพราะว่าผมไม่ชอบกินแกงกะหรี่เยอะๆผมจึงทำสูตรนี้ขึ้นมา
แล้วก็หมูตุ๋นนี่อย่างดีนะคือเขาตุ๋นได้นุ่มเปื่อยดีครับเยี่ยมเลย อ่าพี่บอกเกี๊ยวซ่าอร่อยว่ะ
ได้เอาไปครับ
มันต่างมันต่างกับที่อื่นไง
ไม่ค่อยต่างนะพี่
<laughs> อืมอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ผมว่าโอเคเลยนะเยี่ยมเลยนะที่เขาแนะนำมาทุกอันก็ถือว่าดีทุกอันนะอันนี้มีผสมดาร์กช็อกโกแลตไปด้วยแต่ว่ามันไม่ได้มีกลิ่นช็อกโกแลตนะเครื่องแกงมันไม่ได้ชัดจนฉุนนะอร่อยครับ
ชอบ
อืม
พอได้ไหมพี่ให้คะแนน
อืมเต็มเท่าไหร่พี่ผมให้แปดเต็มพันไม่ เฮ้ยอร่อยพี่อร่อยเลยจริงๆแล้วผมผมบอกตรงมันพูดยากพี่เพราะว่าชอบเขาไม่ชอบเรา
ใช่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 
แต่ว่าผมกล้าพูดว่าสิ่งที่ผมกินน่ะถูกจริตผมดีกว่า
อร่อยมีทอนครับ
โอ้โหดอนด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่คืออย่างนี้มีแบงค์ร้อยนี่ได้เงินทอนผมพูดไม่หมดแหมพี่
อืม อืมอร่อยมีทอน
ใช่เราใช้ข้าวไทยชั้นดีครับ
เป็นเหมือนหอมมะลิไทย
เพราะเพราะเพราะว่ามันเป็นงี้ถ้าเกิดสมมติว่าในในระดับราคาแบบเดียวกันเนี่ยเราสามารถใช้ข้าวญี่ปุ่นแต่แบบเป็นข้าวญี่ปุ่นเกรดที่แบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
อืม
ใช้แล้วผมว่าเราใช้ข้าวไทยชั้นดีดีกว่า ครับผม
เพราะว่าข้าวหอมมะลิเนี่ยจริงๆแล้วมันอร่อยอยู่แล้วมันนุ่มมันอร่อยอยู่แล้ว
มันนุ่มมันมันนวลนะครับมันกินแล้วมันเหมือนมันมันก็ไม่ได้ต่างกับเทคเนื้อสัมผัสไม่ได้ต่างกับข้าวญี่ปุ่นเท่าไหร่
ตัวข้าวญี่ปุ่น ใช่ เอาลูกค้ากิน
แต่หมูทอดร้านผมมันไม่ค่อยเปรี้ยวนะ มันแบบมันเป็น
อันนี้เห็นไหมเขายอมรับมันก็ไม่ต่าง
ไม่ใช่มันเป็นเกรดหมูทอดอ่ะถ้าเกิดใช้หมูดีๆมันต้องเป็นหมูหมูสเต็กคัทครับใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
หนาๆนุ่มๆหน่อยนี่ก็เป็นเกรดธรรมดา
ไม่แต่ก็แปดสิบเก้าบาทนะพี่ปกติเครื่องแกงกะหรี่ตามร้านใช้เครื่องแกงก้อนผมทำเครื่องแกงเอง
ครับ อันนี้ก็เครื่องแกงเอง
ราคามันจึงต่ำไงพี่
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ต้องได้คุณภาพที่ดีด้วย
เราใส่จิตวิญญาณลงไป
ใช่ครับ
ด้วยอย่าง
ยกตัวอย่างเช่นเบฟิต้าครับผมเราใส่จิตวิญญาณลงไปทดลองด้วยตัวเองผลิตภัณฑ์เลยออกมาแบบดีอย่าเดินหนีดิ
ได้ครับ
ผมขายของให้พี่เยอะพี่ไม่อยู่ขายของเพื่อนผมบ้างอ่ะ
ครับครับเอาเลยครับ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 ของดีของดีครับของดี
เออ <laughs> ฝากด้วยเบฟิต้าครับเบฟิต้าเอและเบฟิต้าเจลลี่ครับอันนี้ของผมเองนะถ้าทานคู่กันเนี่ยรับรองว่าหุ่นปังแน่นอนที่สำคัญอย่าลืมออกกำลังกายควบคู่ไปด้วย
ครับผม
นะดูแลสุขภาพนะครับผมอยากให้สุขภาพของคุณดีนะติดต่อได้ไลน์แอดเบฟิต้าหรือแฟนเพจเฟซบุ๊กเบฟิต้าไทยแลนด์ได้เลยนะครับผม
เบจิต้างาน
เบฟิต้ามันจะไปแบ่งแบ่งซุปเปอร์ไซย่าเลยไปโอ้โห
อะไรนะ อ่า อ่า เบ
เบฟิต้า
เบฟิต้างานดีไม่หล่นยกมือดักกวักมือเรียกครับผม
อ่าขอบคุณครับช่วยกันทำมากิน พี่ทาโกยากิได้ยังไง
เดี๋ยวกำลังทำ
โอเคแล้วร้อนทาโกยากิครับ
เกี๊ยวซ่าด้วยอะไรนะ
อ่ามาเกี๊ยวซ่าด้วยอ่ะน่ากินเขาบอกว่าที่นี่กรอบ ลองนะต้องลอง อืมเขาทอดมันได้ดีครับเนื้อมันแน่นอยู่ข้างนอกมีความแบบกรอบทอดได้ดีครับ แต่ถามว่าเหมือนที่พี่เขาพูดครับว่าต่างจากที่อื่นไหมก็ไม่ได้ต่างอะไรเยอะ เพื่อลองหน่อย
หมูมากช่วยลอง
ไม่ได้ต่างแบบบวกลบอะไรขนาดก็มีความคล้ายอะไรกันอยู่
อืมร้อน
เออเห็นไหม
ร้อน
เออกูรู้กูรู้กูรู้
อืมกรอบ
เขาทอดเขาทอดออกมาได้ดีนะ
แป้งกรอบ
อืม
เขาทอดแป้งได้ดีอยู่นะกรอบอ่ะเรามาลองทาโกยากิครับ
ใช่ปลาหมึกครับแต่ว่าซอสอันนี้มันเป็นซอสตามแบบฉบับของร้านเราเลย ว่าเราชอบกินแบบนี้
อืมอืมลองดู มายองเนสนะ มายองเนสราดก็ลงตัวอยู่นะเอางี้พี่ใครอยากจะมา kinzen ramen เนี่ยมาได้ที่ท้ายซอยแฮปปี้แลนด์ร้านเปิดปิดกี่โมงบ้างพี่
คือตอนนี้มันเฉลี่ยเราเปิดปิดไม่เป็นเวลาพี่แต่ว่าก็คือด้วยความที่เราต้องทำส่งร้านอื่นด้วยใช่เพราะว่าและอย่างเราก็ทำแค่สองคนพ่อลูกอะพี่แล้วก็เป็นแบบ
ทำไมพี่ อ๋อ อ๋อเอาส่วนมากแล้วกันนะส่วนมาก
อ่ะประมาณบ่ายโมงครับถึงสองทุ่มแต่ให้ดีโทรมาก่อนครับเบอร์โทร
อืม
ศูนย์แปดหกสามเก้าศูนย์เก้าหกเก้าแปดอีกครั้งนะครับ
ครับ ครับ ครับโอ้โห
ศูนย์แปดหกสามเก้าศูนย์เก้าหกเก้าแปดโทรมาก่อนนะครับทุกท่าน
อ่าแล้วถ้าใครโทรมาภายในห้านาทีนี้
แต่เดี๋ยวก่อน
ไม่มีไม่มี <laughs>
ไม่ใช่เบจิต้า
เว้ยเบฟิต้าโหเกือบจะดีแล้ว
ไม่ใช่
<laughs> ต้องบอกนิดนึงอย่างที่พี่ก็บอกว่าเวลาเปิดปิดไม่แน่เพราะว่าเขาทำกันสองคนเองเขามีทำทรงทำส่งด้วยหน้าร้านเนี่ยมันก็เลยเปิดปิดไม่ไม่แน่นอน
แล้วก็ แต่เราตั้งใจทำทุกจานนะครับ
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยโทรมาถามก่อนวันนี้ร้านเปิดเปล่าเพื่อเพื่อป้องกันการ
ใช่ครับ
marker แล้วกันถ้าใครอยากจะมา
ใช่แล้วก็ลูกค้าก็จะได้แบบคือเราก็ขอโทษลูกค้าเสมอนะครับอ่าว่าแบบถ้าเกิดที่เราเปิดไม่เป็นปิดไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ยเราก็ตั้งใจทำทุกจานนะ
อ่าว่า ไม่เป็นเวลา อ่าอ่าอ่าฝากหน่อยแล้วกันนะร้าน kinzen ramen พี่วันนี้สุดยอดมาก
ขอบคุณครับ
วันนี้เปิดโลกผมเลยนะราเมงเนี่ยผมก็คิดว่ามันก็
ในราคาไม่แพง
ไม่แพงด้วยแล้วก็อร่อยด้วย
ผมว่าเราก็ตั้งใจทำแล้วก็คุณภาพเราไม่แพ้เจ้าใหญ่นะไม่แพ้ชามเป็นร้อย
อืม เพราะฉะนั้นนะฮะอยากให้มาลองด้วยตัวเองครับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฝากบอกต่อนะครับของดีๆแบบนี้อยากบอกต่อครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับพี่
ครับ ครับผมครับครับผมครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากพี่ ได้ จัดไปร้านนี้เด็ด